สัตว์ทุกตัวไม่ว่า จะเป็นเพศไหนหรืออายุแค่ไหน เขารักชีวิตของเขา ไม่มีใคร ที่อยากจะถูกฆ่าตายอย่างเหี้ยมโหด เพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังรักชีวิตตัวเราเองเลย เขาก็รักชีวิตตัวเขาเหมือนกันทำให้เรา ตัดสินใจ ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ช่วยเหลือเขาให้ถึงที่สุดลำบากแค่ไหนก็ ต้องยอมอะค่ะค่าอาหารค่าใช้จ่ายมากมาย ก็ยอมผ่อนจ่ายยอมเป็นหนี้ ก็ยอมทุกอย่าง เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างเขาจนทุกวันนี้ก็ 3,000 กว่าตัว สวนปันอิสรภาพเริ่มจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือไถ่ชีวิตสัตว์ ด้วยความสงสารเขานะคะ ไถ่มาแล้วก็แรกๆเนี่ยเราฝากเลี้ยงก่อน พอฝากเลี้ยงแล้ว คนที่เราฝากนี่คือเขาเอาไปเลย แล้วก็ไม่สามารถตามได้ ทีนี้พอไถ่ชีวิตแล้วก็เลยเลี้ยงเองมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าเราไปเห็นชะตาชีวิตของพวกเขาในโรงฆ่าสัตว์นะคะ มันไม่มีคำอื่นเลยนอกจากคำว่าสงสารก็เลยถ่ายมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เลี้ยงเอง พอเลี้ยงเองเสร็จปั๊บเนี่ยที่ภูเก็ตที่เราเลี้ยงเองอ่ะมันมีภาวะเรื่องที่ดิน คือไม่ใช่ที่ดินของเราเองนะคะ มีความยากลำบากเรื่องที่ดิน แล้วก็เรื่องอาหารไม่เพียงพอ ก็เลยย้ายสัตว์ทั้งหมดนะคะมาอยู่ที่ราชบุรี ซึ่งเป็นที่ดินของญาติพี่น้องนะคะ ก็เลยเอาสัตว์มาเลี้ยงที่ราชบุรี ในขณะนั้นเนี่ยเราก็ เข้าไปเห็นชะตากรรมของสัตว์เด็ก ท้องแก่ สัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากช่วยเขา พอเราเห็นเขามีความหวาดกลัว มีความต่อสู้ เขาไม่อยากถูกฆ่าตายเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเขา เราอยากอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็สงสารเขามีแค่นี้เองค่ะ ก็เลยช่วยสัตว์เด็ก สัตว์เล็ก สัตว์แก่ชรา อุบัติเหตุ คือช่วยมาแล้วเราก็มารักษาพยาบาล ส่งโรงพยาบาลก่อน แล้วก็มารักษาก็ เลี้ยงเขาจนสิ้นอายุไข มีเหมือนกันที่ว่าจะมาขอแบ่งไปเราไม่ได้ให้ไป เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์จากการให้ไปแล้วไม่ได้คืน แล้วก็สัตว์ก็สูญหายไป ก็เลยเลี้ยงเองมาโดยตลอด ก็เป็นที่มาของตอนนี้มีจำนวนถึงหลัก นะคะ 3,000 กว่าตัว แล้วก็เลี้ยงเองมาตลอดเลยค่ะ ตอนนี้เข้าปีที่10แล้ว ก็มีที่ลำพูน ที่กาญจนบุรี ที่ราชบุรี ค่ะ แล้วก็มีฝากเลี้ยงตามที่เชียงใหม่ด้วย ทีนี้สัตว์เนี่ย เมื่อเรา เลี้ยงเขา มันเกิดความรัก ความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจเขา มันก็เลยเป็นที่มาของจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ นำเงินที่เราได้รับบริจาคมาเนี่ย ไถ่ชีวิตซื้ออาหาร จ่ายค่าแรงคนงานอะไรเงี้ยค่ะ การที่เราเริ่มต้นช่วยสัตว์เด็กเนี่ยคือเราไปพบเจอ สัตว์เด็กวัวควายเด็กนะคะ ที่เขาถูกฆ่าตั้งแต่เขายังเด็กยังเล็ก ถูกฆ่าแล้วก็ไม่ได้อยู่กับแม่ด้วย แล้วก็สัตว์ท้องเนี่ยเขายังท้องอยู่ ก็ถูกฆ่าทั้งที่เขาท้อง แล้วก็ ลูกในท้องคลอดออกมาในโรงฆ่าสัตว์ ก็ถูกฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก อันนี้เราก็คือเรารู้เห็นจากความเป็นจริง เราเลยอยากเผยแพร่ให้โลกภายนอกรู้ว่าเบื้องหลังอาหารเนี่ยมันมีความเหี้ยมโหด เป็นสิ่งที่ชาวพุทธไม่ควรกระทำ เมื่อเรารู้เราเห็นเราก็ไม่อยากจะรู้เห็นคนเดียว เราก็เลยเผยแพร่ออกไปให้คนอื่นรู้ ในขณะเดียวกัน เราก็อุ้มเขามาเลี้ยงป้อนนมมารักษาแผล มาให้เขามาคลอดลูกกับเราอย่างเงี้ยค่ะ มันเวลามันผ่านไปมันเกิดความผูกพัน เหมือนเรา เหมือน ท่านผู้อื่นที่เลี้ยงหมาแมวก็ผูกพันและรักเขาอะนะฮะนี่ก็คือรักเขาแล้วก็ผูกพันกับเขาเหมือนกันค่ะที่สาขาราชบุรีเนี่ยค่ะเราจะมีวัวพ่อพันธุ์ขนาดใหญ่ เราถ่ายกันมาตั้งแต่ที่ภูเก็ต แล้วก็มาเลี้ยงที่ราชบุรีสาขาราชบุรีซึ่งณวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเราเลี้ยงเขามา9ปีเข้าย่างปีที่10เขาจะเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะคะตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ10กว่าแล้ว16 17แล้วมั้งก็จะอายุยืน แล้วก็พอเราเลี้ยงเขาด้วยหญ้าธรรมชาติเขาก็จะยิ่งอายุยืนใหญ่เลยเราไม่มีอาหารเร่งอะไรเขากินหญ้าธรรมชาติแล้วเขามีความสุข การที่สัตว์ได้กินอาหารที่ไม่มีอาหารเร่งแล้วเขาก็มีความสุขเพราะเราไม่เคย ทำร้ายเขาเราเลี้ยงเขาด้วยความรักเขาก็ยิ่งอารมณ์ดี <laughs> เขาก็ยิ่งอายุยืนถ้าอยู่กับเราจนอายุยืนนี่10กว่านะคะบางครั้งนี่ เทอาหารนี่ ด้วยความอายุมากแล้วฟันร่วงลงรางก็มีบ่อยด้วยความที่เขาอายุมากแล้วคือตอนนี้สวนปัญญาภาพ ต้องการวัสดุก่อสร้าง ที่สำหรับเอามาสร้างโรงเรือนนะคะ ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เสาปูนเมทัลชีท ไม้ ลวดหนามค่ะ แล้วก็เราต้องการอาหารจำนวนมากซึ่ง เราจะต้องมีกำลังที่จะเช่าที่ดิน ปลูก แต่เราก็ไม่มี ไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าเช่า เราก็เลยต้องมีซื้อปลูกบ้าง แต่ก็ไม่พอกินนะคะ เลยเราจะต้องซื้อ เพราะว่าเงินก้อนเราไม่มี เราอยากให้ทุกคน มาช่วยค่าอาหารสัตว์ บริจาค อาหารให้เป็นทานแก่สัตว์ ให้เขามีอาหารกินทุกมื้อค่ะ แล้วก็อยากที่จะให้ดำรงไว้ สถานที่แห่งนี้ เพื่อ ให้ลูกหลานได้เห็นควายเห็นวัวที่เราอนุรักษ์ไว้ นะคะ แล้วก็ฝึกให้เขามีความเมตตาต่อสัตว์ ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ถ้าเขามาเยี่ยมมาหาเนี่ยเขาก็จะมีความเมตตาต่อสัตว์อยู่แล้ว นะคะ อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมได้นะคะ เพราะว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยเรามอบให้กับแผ่นดินไทย ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ เราคืนกลับให้กับแผ่นดินไทย ให้ควาย เกิดและตายที่นี่ค่ะ สวนปันอิสรภาพนะคะ ตั้งอยู่ที่ 79/2 ทุ่งหลวงซอย 10 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อราชบุรีนะคะ ส่วนที่สาขากาญจนบุรีก็คือที่นี่นะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หรือว่าทุกท่านติดตามงานของเราได้ที่เพจสวนปันอิสรภาพราชบุรีค่ะ